การเลือกซื้อรถมือสองนะครับ จะซื้อยังไงรถมือสองนะครับ อันดับแรกเลย สิ่งที่เราต้องดูต้องสนใจเลย ต้องถามคำถามแรกเลยคือ เครื่องกดลงไหม กดลงคือเนี่ย กดลง อ่า อ่า เครื่องกดลงไหม อ่า ไฟออกไหม อ่า ไฟมาถึงจากจานไฟนี่ไฟออกไหมอ่า อย่างเงี้ยไฟออกไหมนี่จิ้มไฟดู นี่ ไฟออกไหม ดูไฟนะ เนี่ย ดูไฟ อ่ะ นี่ไฟตรงนี้เห็นไหม อืม ไฟออกรถ รถ กดลง อย่างนี้ เอามาทำง่ายไงก็สตาร์ทติด กดลงหมายถึงอะไร กดลงมาถึงเครื่องไม่ติด ลูกสูบยังเคลื่อนที่ยังมีน้ำมันเครื่องอยู่ ลูกสูบยังขึ้นลงขึ้นลงได้หมายถึงเครื่องไม่มีปัญหา มัดไฟยังจ่ายไฟได้ แล้วก็เอามาหาแปลงคาบงคาบูใส่กล่องเกินมันหาได้นะ ไอ้พวกนี้มันง่าย มันทำให้เราสตาร์ทติดได้ กดลงไหม ไฟมาไหม แค่นั้นจบ